สวัสดีวันนี้พบกับมลกับต้นลูกใต้ใบ ต้นไม้ที่เป็นเหมือนวัชพืชมีลูกอยู่ใต้ใบเล็กๆแบบนี้ มันบอกเลยว่าอย่าเพิ่งถอนทิ้งถ้ายังไม่รู้ประโยชน์ดีๆของต้นลูกใต้ใบ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาปัสสาวะกระปิดกระปอย มีปัญหานิ่วในกรวยไต นิ่วในถุงน้ำดี มีปัญหาเก๊าท์และกรดยูริกสูงๆ ปวดแข้งปวดขา ปวดตามข้อแขนขาเข่า เจ็บในกระดูกเหมือนมีเข็มทิ่มแทง มีปัญหาเบาหวานสูงๆ เป็นไข้ทับฤดูอยู่เป็นประจำทุกๆเดือน ฟังสูตรนี้แล้วก็ไปหาต้นลูกใต้ใบในแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ ใช้ได้ทั้งลำต้น ใบ แล้วก็ราก หามาประมาณ สามถึงสี่ ต้นหรือ หนึ่งกำมือ ได้ครบแล้วฟังและทำตาม ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ได้ต้นลูกใต้ใบมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งล้างทำความสะอาด แนะนำนิดนึงสำหรับขั้นตอนวิธีการทำคนที่มีปัญหานิ่วในกรวยไต นิ่วในถุงน้ำดี อยากจะขับปัสสาวะ ขับประจำเดือน แนะนำเลยค่ะ ใช้เฉพาะส่วนรากและลำต้นเท่านั้น ไม่ใช้ส่วนใบประมาณ หนึ่งกำมือใส่ลงไปได้เลย แต่ในส่วนของสูตรคนที่มีปัญหากรดยูริกสูงๆ มีปัญหาโรคเก๊าท์ ปวดแข้งปวดขา อยากจะขับพิษออกจากไต มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลสูงๆ แนะนำใช้ได้ทั้งหมดต้นรากแล้วก็ใบดอกได้ทั้งหมดเลย ใส่พอประมาณค่ะ แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบสูตรสมุนไพรที่มีความขมจัดๆ ใส่ส่วนที่เป็นรากและลำต้นเน้นในส่วนนั้นเลย ส่วนดอกและใบถ้าใส่ปริมาณมากๆจะมีความขมมาก หลังจากนั้นก็ใส่น้ำประมาณครึ่งลิตรลงไป เปิดไฟกลางอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าสมุนไพรของเราจะมีความสุกส่งกลิ่นแบบนี้ และน้ำงวดเหลือประมาณหนึ่งในสาม หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดเตาแล้วก็กรองได้เลย และก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำสมุนไพรลูกใต้ใบ ก่อนจะแนะนำวิธีการกินการทาน แนะนำข้อห้ามกันก่อนสูตรนี้จำให้แม่นเลย ไม่เหมาะสำหรับสตรีมีครรภ์ท้องอ่อนๆ ไม่ควรจะกินทานเลยสำหรับสูตรนี้ค่ะ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาไข้ทับฤดูอยากจะขับประจำเดือน สูตรนี้เหมาะมาก และโดยเฉพาะคนที่มีปัญหานิ่ว เก๊าท์ ปวดแข้งขา มีปัญหาอาการบวมเป่งนะ มันบอกสูตรเนี้ย คนที่มีอาการเหมือนเข็มทิ่มขาอยู่เป็นประจำ ทาน ทานเป็นประจำเช้าเย็นปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟไม่ได้มาก ส่วนคนที่ไม่ชอบรสขมของน้ำสมุนไพรแนะนำให้เติมน้ำผึ้งแต่น้อยลงไปค่ะ ช่วยลดน้ำตาลเบาหวานได้ด้วยนะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ สูตรดีๆที่มันบอกเลยว่ากินทานเป็นประจำ ช่วยทำให้โรคที่มีหายไปได้ อยากจะให้กินทานเป็นประจำติดต่อกันประมาณเจ็ดวัน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาตับไตอักเสบ นิ่วในกรวยไต แนะนำให้ทานติดต่อกันประมาณ สอง สัปดาห์ สลับกินทานกับสูตรอื่นๆบ้างนะคะ เพื่อล้างพิษ อย่ากินติดต่อกันเป็นเวลานานมากเกินไป และสำหรับหลายๆคนที่ฉี่ไม่ออก ฉี่กระปิดกระปอย ทานสูตรนี้ไม่เกิน สาม วันบอกเลยว่าปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบดีขึ้น ถ้าชอบสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดสาระดีๆสำหรับสุขภาพและสมุนไพร